นี่คือ มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์ อิรักกี้ กินดีมีประโยชน์นะจ๊ะ เขามี สรรพคุณทำให้ขับถ่ายดีด้วย ลดไขมันในเส้นเลือดได้ เพราะในตัวเขา ไม่มีไขมัน นี่ หามาปลูกกันนะจ๊ะ ลดน้ำหนัก กินเพื่อ ควบคุมน้ำหนักก็ได้ จริงๆต้นนี้ออกให้เรากินได้บ่อยๆแล้ว ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่าย เห็นหลายคนก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายๆ เดี๋ยวต้องถ้าเป็นแบบนี้นะ เขาสุกแบบนี้ต้องเอาถุงมาห่อไว้ ใช้ถุงนี้แหละ ครอบเอาไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวอดกิน มีคนแย่งกิน เราก็ไม่รู้ตัวอะไรมากินเหมือนกัน ห่อเขาไว้อย่างนี้ แล้วก็มัด เนี่ยเอาถุง หิ้วนี่แหละเอามามัดไว้ รับรองได้กินได้กินแน่นอนเพราะเราทำไว้ที่ช่อง ต้อม ปลูกผักสวนครัว Garden Plants ต้องห่อถ้าไม่ห่อไม่ได้กิน จริงๆเห็นแบบนี้นะ มันจะต้อง รีบห่อ อันนี้พอดีเรามาตัดแต่งใบ เขา ของน้องเอช่อง9 ที9เกษตรอินทรีย์ให้มานะเนี่ย พอดีเราเห็นใบ ไม่ค่อยงามเราก็มาตัดแต่งพอตัดแต่งไปมาเจอพอดี เจอสองลูกอยู่ใต้นี้ใต้ใบ เนี่ย ตัดแต่งใบเข้า อันนี้เอากิ่งเนี้ยไปปักชำได้แล้วเนี่ยกิ่งเนี้ย ตัดแล้วทิ่มลงดินเลย ไม่ต้องทำแบบควบแน่นก็ได้ หามาปลูกกันนะจ๊ะใครสนใจ ฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ตามไปที่ช่อง9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ นี่ไปหาซื้อติดต่อ ทักไปอยากได้อะไรก็ทักไปเลย น้องหนวดน้องปอช่องเดโชสุขอิน สาวน้อยทำสวนก็ได้นะจ๊ะ ตัดแต่งใบ ใบไหนที่เขาแบบสุขภาพไม่ดีก็เอาออกไป ต้องดูแลเป็น ถึงจะได้กินฟิก ออกให้เรากินเยอะ หลายลูกแล้ว กิ่งเนี้ย กิ่งนี้ดูแบบ ไม่ค่อยโตนะเดี๋ยวเราจะตัดเขาเอาไป ตัดเนี่ยแล้วทิ่มลงดินเลยตัดใต้ข้อแล้วทิ่มลงดินเลย นี่ ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็น ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน คนรักการปลูกก็ลงคลิปไปแบบรัวๆไม่ต้องสนใจยอดวิวอ่ะ เดี๋ยวยอดวิวจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวพอเปิดสร้างรายได้ต้องขยัน 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมง เปิดสร้างรายได้ได้เมื่อไหร่ก็ขยันลงคลิป มันจะได้มีเหรียญเข้ามานะจ๊ะ ไปแล้วไปตรวจสุขภาพร่างกายดูแลสุขภาพดวงตาด้วยตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะพวกเราใช้สายตากันเยอะ แค่นี้นะ